ปฏิบัติการทดสอบวัสดุ เสนอตอน ค่าดัชนีสะท้อนกลับของคอนกรีตที่แข็งตัวแล้วโดย Schmidth Hammer จัดทำโดยกลุ่มที่ 4 คลาส 2 นางสาวสุพร อินสมบูรณ์ วัตถุประสงค์ เพื่อทำการวัดค่าการสะท้อนกลับของลูกสูบเหล็กสตีลพลักเกอร์ หลังจากที่กระแทกผิวของคอนกรีตที่แข็งตัวแล้ว โดยใช้ Schmidth Hammer มาตรฐานการทดสอบ ASTM C805 วัสดุอุปกรณ์ 1. Schmidth Hammer 2. หินขัด 3. Test Anvil ขั้นตอนการปฏิบัติงาน 1. ทำการปรับเทียบเครื่องมือกับ Test Anvil ทุกครั้งก่อนใช้งาน 2. จับเครื่องมือให้แน่นและตั้งฉากกับพื้นผิวที่จะทำการทดสอบ กดลูกสูบเข้ากับผิวที่จะทำการทดสอบทีละน้อย จนกระทั่งเกิดการกระแทก มองดูสเกลแล้วอ่านค่า 3. ทำการทดสอบทั้งหมด 10 ครั้งต่อพื้นที่พื้นที่ที่จะทำการทดสอบ แต่ละจุดห่างกันไม่น้อยกว่า 25 มิลลิเมตร หลังจากทดสอบ ตรวจสอบจุดที่ทำการทดสอบให้แน่ใจว่าพื้นผิวไม่มีการเสียหาย ถ้าหากมีตัดค่านั้นทิ้ง แล้วทำการทดสอบใหม่
ตารางข้อมูลค่าการคำนวณ วิธีการคำนวณค่าดัชนีสะท้อนกลับของคอนกรีตที่แข็งตัวแล้ว วิธีการหลังจากที่ได้ทำการทดสอบไปแล้วจะได้ค่าการทดสอบมาทั้งแท่งตัวอย่างไฟ rider ก็แท่งตัวอย่างคิ้ววิธีการจะได้ค่ามาทั้งหมด 10 ค่าแล้วก็เอา 10 ค่านี้มาหาค่าเฉลี่ย แล้วพอได้ค่าเฉลี่ยมาแล้ว มาดูทั้งค่า 10 ค่านี้มีค่าไหนที่เกินกว่าค่าเฉลี่ยเกิน 6 หน่วย อย่างยกตัวอย่าง 30 เกินจากค่าเฉลี่ย 22.2 เกิน 8 หน่วย มันเกิน 6 หน่วย 30 ทิ้ง จากนั้นหาค่าเฉลี่ยใหม่ได้ average 2 นี้ เมื่อเราได้ค่า average มาทั้งหมด ทั้งแท่งตัวอย่าง rider แล้วก็แท่งตัวอย่างคิ้ว เรานำมาเปรียบเทียบกับกราฟทั้ง site rider แล้วก็กราฟของคิ้ว เลยเมื่อเปรียบเทียบได้แล้วจะได้ค่าเป็น PSI มาสำหรับ site rider ถ้าเกิดว่าเป็นคิ้วก็จะได้ค่าเป็น MPa จากนั้นก็แปลงหน่วยซึ่ง 1 psi ก็เท่ากับ 0.073 psc สำหรับคิว 1 MPa เท่ากับ 10.197 ksc แปลงหน่วยออกมาก็จะได้ค่า KSC ของ site rider แล้วก็คิ้วออกมา